เอาละค่ะ episode นี้นะคะ เรามาคุยเรื่องพ่อแม่ที่มีลูกนะคะ พิการนะคะ ไม่ครบ สามสิบสอง เนาะ อันนี้หุยอยากจะ แสดงความเรียกว่าให้กำลังใจเนาะ แล้วก็หุยอยากจะเอาเรื่องราวอันนี้ มาเล่านะ ให้กับพ่อแม่ทุกคนว่ามันมีคนจริงๆนะคะ ที่เกิดมา พบกับชะตากรรมแบบเนี้ย แต่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ นะคะ คราวนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะได้รู้นะ ว่าปัญหาของเราอ่ะ เราจะพาลูกฝ่าไปยังไง แล้วก็แน่นอนค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ลูกเป็นปกตินะ ครบ สามสิบสอง นะ ก็สมควรที่จะมาเรียนรู้นะว่าถ้าคนเหล่านี้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้อะ มันไม่ยากเลยที่ลูกของเราจะประสบความสำเร็จเช่นกัน เนาะ คราวนี้เรามาเรียนรู้กัน แต่ก่อนนั้นนะ อย่าลืมค่ะ กติกาของเรานะคะ ดาวน์โหลดกระดาษนะคะ ดาวน์โหลด handout ออกมา แล้วก็มาฟังไปจดไปนะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ย เขาเลี้ยงลูกยังไงนะคะ เขามี mindset ยังไง แล้วเขาปฏิบัติกับลูกอย่างไร ในขณะเดียวกันก็มาจดนะคะว่าแล้วเด็กเหล่านี้เขามีคุณสมบัติอย่างไร ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รวมทั้งนะคะ เรามาจดด้วยว่า แล้วตอนนี้ล่ะ อะไรเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา อะไรเกิดขึ้นกับเรา อะไรเกิดขึ้นกับลูกของเรานะคะ ที่เรายังฝ่าไปไม่ได้ ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ จดขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาปรึกษากันนะคะ หุยยินดีนะคะ สำหรับคนที่มาดู episode คือทุกอันในออนไลน์คอร์สของสอนลูกให้ชนะโลกนะคะ หุยยินดีให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเค พร้อมนะคะ คราวนี้หุยจะมาคุยเรื่องราวของคน ที่เรียกว่าพิการเนาะ ชื่อคือ คนแรกเลยนะคะ หุยเชื่อว่าคนจำนวนมากรู้จักเขาแล้วแหละ แต่คนที่ไม่รู้จักเดี๋ยวก็ได้รู้จักนะคะ ก็คือว่าคือ นิกวูจิสิกนะคะ นิกวูจิสิก และอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ผู้หญิงนะคะ สาวนะ แล้วก็เหมือนกับนิกวูจิสิกเลยนะคะ คือซาโนะอามินะคะ สองคนนี้เขาพิการยังไง เขาออกมาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมีแต่หัว แล้วก็มีแต่ตัว ขาของเขาเนี่ย เขาไม่มีขานะคะ เขามีแต่เท้าเล็กๆ ไม่มีแขนด้วย เขาคลอดออกมาเป็นแบบนั้น นะคะ เป็นโรคแบบหนึ่งนะคะ ซึ่ง ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเยอะแบบนั้น แต่ว่าก็มีคนที่เป็นอาการแบบเดียวกันอย่างซาโนะอามิเป็นคนญี่ปุ่น ตัวของนิกวูจิสิกเป็นคนออสเตรเลียนะคะ เขาเกิดมาเป็นแบบนั้นคล้ายๆกันนะคะ มีแต่หัวกับตัว แล้วก็มีขาเล็กๆ มีเท้าเล็กๆ ไม่มีขา แล้วก็ไม่มีแขนนะคะ ตอนที่ คุยได้ดูคลิปนะของซาโนอามิซึ่ง พวกท่านก็จะได้ดูต่อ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 ไปเช่นกันตอนที่เขาคลอดออกมาเนี่ย คุณแม่เขาว่าตกใจมากเลยค่ะที่ลูกออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ ลูกเบบีของตัวเองมีแค่หัวกับตัว นะคะ เธอตกใจมากนะคะ แล้วก็เสียใจมากแล้วก็ทิ้งลูกไป นะคะ ทิ้งลูกที่เกิดมาแบบนั้นนะ ไปหลายเดือนเลย นะคะเพราะว่าทำใจไม่ได้รับไม่ได้ที่ลูกเกิดมาแบบนั้น แล้วเสร็จแล้ว หลังจากนั้นหลังจากที่หนีไปได้หลายเดือนเนี่ย สติกลับมา ว่า เด็กคนนี้คือลูกของเธอ นะคะแล้วถ้าเธอไม่ดูแลเธอไม่ฝึกเธอไม่ช่วย เด็กคนนี้ จะมีชีวิตเป็นอย่างไรเกิดมาก็มีแค่หัวกับตัวแล้ว จิตใจจะปวดร้าวแค่ไหน นะที่ไม่มีแม่เนี่ย คอยใส่ใจดูแล นะคะ คุณแม่เนี่ย ตัดสินใจ กลับมา รับผิดชอบแล้วก็กลับมาที่จะเป็นจุดยืนเพื่อลูกตัวเอง นะคะแล้วก็ดูแลลูก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เธอเนี่ยได้ ฝึกซาโนอามิเนี่ยเหมือนคนปกติทุกอย่างนะคะมันมีคลิปเดี๋ยวดูเนาะ วัยเขามีแบบ ตรงฝาผนังในห้องน้ำเนี่ยเขาจะติดไอตัวถูอะไว้นะคะเพราะฉะนั้นซาโนอามิในถ้าดูในรูปวัยสองสามขวบเนี่ยเขาจะอาบน้ำเองเนี่ยเขาก็จะไปแล้วก็เอา หลังอะไปถูนะคะถูกับข้างฝาถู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 นะคะแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยนะคะในการเปิดน้ำนะคะแล้วก็คุณแม่ออกแบบอุปกรณ์พิเศษนะที่ซาโนอามิเนี่ยสามารถที่จะใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าได้ด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะคะทำทุกอย่างด้วยตัวเองเหมือนเด็กๆเลย เหมือนเด็กทุกคน สองสาม ขวบก็ฝึกช่วยตัวเองแน่นอนมีอุปกรณ์พิเศษ ซาโนอามิไม่ได้มีความแตกต่างกับเด็กคนอื่นถึงแม้ว่าตัวเองจะมีร่างกายทุกอย่างแตกต่างแต่ว่าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่ สองสาม ขวบ นะคะ ตอนที่อีกอย่างนึงคือว่าตอนที่เขาเริ่มเติบโตแล้วไปโรงเรียนเนี่ย หมายว่าตอนเออคุณแม่เนี่ยก็พาไปนะคุณแม่ก็ฝึกกิริยามารยาทเขาว่าอย่างดีนะเออพูดจาแบบว่าเออมองก้าวหรือเรียกว่าไม่ต้องหวาดกลัวหรืออะไรแบบก็ก้าวข้ามมารยาทนิสัยอะไรเนี่ยดีนะคะแล้วเสร็จแล้วพอพาไปหาเพื่อนเวลาตอนเพื่อนพวกเด็กๆอ่ะเขาก็พาไปเข้าสังคมเด็กๆเขาก็ เพื่อนๆเขาอาจจะแบบวูบแรกก็ตกใจแปลกใจว่าเอ้ยทำไมเพื่อนคนนี้แปลกๆไม่มีขาไม่ไม่มีแขนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ เอ่อ mindset หรือการพูดหรือกิริยามารยาทของซาโนะอามิเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่พูดจาดีแบบไม่มี แสดงอารมณ์ความรู้สึกที่แบบไม่มีแบบเป็น positive แบบเป็นพลังงานบวกอะ เพื่อนๆก็ต้อนรับซาโนะอามิไม่ยากไม่ได้รู้สึกรังเกียจแล้วก็เป็นมีเพื่อนเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะแล้วก็ตัวซาโนะอามิเนี่ยพอตอนที่เติบโตเป็นสาวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เหมือนเด็กญี่ปุ่นทั่วไปเขาแต่งหน้า เขาทาปากเขาติดขนตาปลอมเขาทาคิ้ว นะคะแล้วเขาใช้ขาเล็กๆของเขาเนี่ยค่ะ ในการแต่งหน้า ในการแต่งแต่งตาทาปาก อยู่ในคลิปคุณเห็นชัดเลย ช่วยตัวเองทุกอย่างนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะหน้าหน้าตาก็น่ารักแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะแล้วโรงเรียนก็ให้เขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์เขาก็เต้นเชียร์ลีดเดอร์เพื่อนกระโดดไปเขาก็กระโดดไปเขาก็เต้นเหมือนกับทุกคนเลยนะแล้วแล้วเขาไม่มีแขนเขาก็ใช้ปากนะในการที่เขย่าพู่อะไรแบบนี้นะคะเราก็เป็นขวัญใจของเพื่อนๆ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็กลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะไปทั่วญี่ปุ่นไปตามโรงเรียนในญี่ปุ่นว่าเขาอะมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงเขาประสบความเขาแบบทำไมเขาถึงก้าวข้ามข้อจำกัดทางร่างกายของตัวเองนะเขา สามารถไปสู่ความฝันของตัวเองคือเขาอยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์เขาอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเขาทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นพวกคุณเป็นคนที่ปกติทุกอย่างพวกคุณเป็นคนมีความสามารถทุกอย่างคุณทำได้เช่นกันอะไรเงี้ยเขากลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่นะในญี่ปุ่น อีกคนหนึ่งนะคะที่หุยอยากจะพูดถึงแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้คือนิกวูจิซิก นิกวูจิซิกเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนน่าจะประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยเคยมาที่ประเทศไทยนะคะไปพูดในเอ่อน่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดจะเป็นที่หัวหมากเนาะ คนดูเป็นหมื่นคน นะ คนที่มีแต่หัวกับตัวแล้วก็เท้าเล็กๆแล้วก็ไม่มีแขนแต่เขาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่นะคะประสบความสำเร็จสูงมากเช่นกันนะคะนิกวูจิซิกเนี่ยเขาเล่านะคะในตอนที่เขาอยู่ในมาเมืองไทยแล้วก็หุยก็ได้ไปมีโอกาสมาฟังเขาพูดตอนที่เขามาที่กรุงเทพคริสเตียนนะคะเขามาพูดที่หอธรรมในกรุงเทพคริสเตียนด้วยนะเขาเล่าว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาก็โทษพระเจ้าเหมือนกันว่าทำไมพระเจ้าถึงสร้างเขามาเป็นแบบนี้นะคะมีแต่หัวกับตัวนะแล้วก็สร้างเขามาแบบนี้แล้วก็ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจเขาว่าเขา เป็นเด็กที่ปกติพระเจ้าสร้างเขามาแบบนี้ย่อมมีพระประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้นะอย่าได้นั่นอย่าได้อย่าได้รู้สึกว่าพระเจ้าไม่รักนะขอให้ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการยิ่งใหญ่ให้เขาอยู่นะคะแล้วหลายๆครั้งเนี่ยนี่ก็บอกว่าหลายๆครั้งอ่ะเขาเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายนะด้วยการที่เพราะเขาต้องเผชิญกับสายตาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาอยากทำแต่เขาไม่ได้ทำนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็สอนเขาทุกอย่างนะนิกสามารถที่จะเวลาเขาล้มล้มเขาก็ยืนด้วยหัวนะลุกขึ้นมาด้วยตัวเองไม่ต้องมีใครไปจับนะตัวของซาเอ่อซาโนอามิก็แบบเดียวกันเนาะ นิกว่ายน้ำได้ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่มีแต่เท้าเล็กๆนะแล้วก็มีแต่ตัวกับหัวเขาว่ายน้ำได้นะคะเขาตีกลองได้เขาทำอะไรได้นะคะคือคุณพ่อคุณแม่เขาฝึกให้เขาอะทำทุกอย่างได้เหมือนกับคนปกติ นะคะแล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปพูดที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะคะที่ที่ที่ออสเตรเลียแล้วปรากฏว่าในวันนั้นที่เขาพูดเนี่ย นักเรียนเนี่ยร้องไห้กันหนักมากเลยนะคะบอกว่าเนี่ยเพราะชีวิตของพวกเด็กนักเรียนเนี่ยกดดันจากความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่จากอะไรมากมายนะทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบไม่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปตรงจุดนั้นแต่ว่านิกวูจิซิกเนี่ยทำให้พวกเขาเห็นว่า มันเป็นไปได้ถ้าคนอย่างนิกสามารถทำแบบนี้ได้มันไม่ยากเลยสำหรับพวกเขานะคะแล้วก็เกิดการ breakthrough เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็นิกเนี่ยกลายเป็นคนที่เขาเห็นว่าเฮ้ย ฉันมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ฉันเป็นคนที่มีพลังในเรื่องนี้นะคะแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองนะคะจนบัดนี้เขากลายเป็นนักพูดที่ชื่อเสียงดังไปทั่วโลกแล้วก็มีค่าตัวในการพูดเนี่ยหลายล้านนะคะแล้วเขาก็พูดไปทั่วโลกนะคะปัจจุบันเนี่ย นิกนะคะมีครอบครัวแล้วนะคะมีชีวิตที่ดีงามมีเงินทองนะคะมีบ้านหลังใหญ่มีภรรยาที่สวยมากนะคะแล้วก็รักเขามากด้วยนะคะแล้วก็มีลูกที่น่ารักนะคะชีวิตประสบความสำเร็จนะคะเพียงเพราะเขาสามารถก้าวข้ามนะคะข้อจำกัดทางร่างกายแล้วก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของนิกวิจิสิกแล้วก็ซาโนอามิเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง การที่เราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก เด็กที่เกิดมาแบบไหนก็แล้วแต่ ความเชื่อของเราความมั่นใจของเราเกี่ยวกับลูกของเราเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ถ้าคุณเชื่อว่าลูกคุณไม่มีอนาคตถ้าคุณเชื่อว่าลูกของคุณไม่สามารถจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วพอความเชื่อแบบนี้ปุ๊บเนี่ย โอกาสคุณปิดแล้ว คุณจะไม่คิดอีกแล้วว่ามันจะมีความเป็นไปได้ใดในชีวิตของคุณที่คุณจะสามารถทำให้ลูกประสบความสำเร็จได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อความเชื่อมั่นของพ่อแม่มันคือธงที่จะพาลูกไป ถ้าคุณเชื่อว่าลูกคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเชื่อว่าลูกคุณจะมีความสุข คุณจะเห็นหนทางว่าคุณจะพาลูกไปยังไง ลูกของเราเนี่ยเกิดจากการอบรม เกิดจากการเลี้ยงดูการให้พลังของเรา เราใส่อะไรลงไปในตัวของลูกเรา เราเชื่ออะไรเราก็จะใส่สิ่งนั้น ถ้าคุณเชื่อแบบไม่มีพลัง ว่าลูกคุณไม่มีความหวังและลูกคุณเฮงซวยหมดแล้วชีวิตไม่มีแล้ว คุณก็จะใส่สิ่งนั้นลงไปในตัวลูก แต่ถ้าคุณเชื่อว่ามันมีอนาคตที่สดใส พระเจ้าหรือว่าหรือว่าสิ่งที่คุณนับถือหรือว่าชะตาชีวิตเนี่ยกำหนดไว้แล้ว ไม่ได้กำหนดด้วยกรรม แต่ว่าสร้างลูกคุณไว้ให้ฝ่าสิ่งนี้ไป ถ้าลูกสามารถฝ่าแล้วก็เอาชนะสิ่งนั้นไปอย่างมีพลังเนี่ย ลูกก็จะเติบโตแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะเกิดมาอยู่ในสภาพไหนก็ตามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเลยนะคะ ถ้าคนอย่างนิกวูจิสิกแล้วก็ซาโนอามิสามารถประสบความสำเร็จสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ลูกของคุณ ลูกของเราทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่แบบไหน เขาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนอะไรลงไปบ้างนะ ลองทบทวนดูนะ แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง คุณสมบัติของเด็กสองคนนี้ที่พาเขาไปสู่ความสำเร็จคืออะไร นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเราล่ะ มีปัญหาอะไรอยู่นะ จดเอาไว้นะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับหุยนะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้ที่เราจะได้แบ่งปัน แล้วก็ให้พลังซึ่งกันและกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทาง เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่พาลูกนะคะ สอนลูกให้ชนะโลกไปด้วยกัน เดี๋ยวยังจะมีอีก episode หนึ่งนะคะ เด็กคนนี้เกิดมาปกติเป็นเด็กน่ารักทุกอย่างนะคะ แต่ประสบชะตากรรมร้ายแรงอย่างหนึ่งนะคะ สาหัสมาก แต่ว่าเด็กคนนี้ทุกวันนี้มีชีวิตรอดและประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ